ค่ะวันนี้เราจะมาโหลดแอป เอ็ม ที ไฟว์ นะคะในระบบ iOS หรือว่า Android ก็ได้นะคะใน Play Store นะของเราจะไปโหลดใน App Store นะคะไปกันเลยค่ะ App Store ลำดับแรกนะคะเราเข้าไปที่ App Store เรากดค้นหา พิมพ์คำว่า เอ็ม ที ไฟว์ นะคะ เราจะโหลด เอ็ม ที ไฟว์ กดติดตั้งไปก่อนนะคะ โหลดลงเครื่องเลย